สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้ วันศุกร์ที่ 31 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้เราได้กล้าไม้มาใหม่ ก็จะมีใน ส่วนของพยุง นนทรี แคนา แล้วก็ อินทนินนะครับ อันนี้จะเป็น มะค่าโมง นะครับ ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 100 ต้นนะครับไม่เยอะ เพิ่งได้มาเมื่อเช้า ขอมา จาก ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดนครราชสีมาครับ ตอนนี้กำลังเปิด ให้รับกันนะครับกำลังแจกกัน เมื่อเช้าคนเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆเราจะไปลงมือปลูกกัน นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ